นี่บอดี้การ์ด กาด ทำไมพี่หล่อจังอะ พี่หล่อมากเลยอะ พี่หล่อเกินไปอะใครพี่หล่อขนาดนี้เนี่ย
จริงเหรอครับ พี่เป็นบอดี้การ์ดไง
บอดี้การ์ดไม่ต้องหล่อขนาดนี้ก็ได้
พอได้ไหมครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเป็นบอดี้การ์ดให้คุณหนูนะครับ
วันนี้
วันนี้ผมจะ
แล้วหนูต้องเรียกพี่ว่าอะไรถ้าอย่างนั้นอะ
เรียกนายก็ได้ครับ
นายโอเคว่าไงนาย
นายหรือว่าคุณหนูอยากเรียกว่าอะไรครับ ที่รัก ที่รัก ที่รัก
นี่บอดี้การ์ด กาด ทำไมพี่หล่อจังอะ พี่หล่อมากเลยอะ พี่หล่อเกินไปอะใครพี่หล่อขนาดนี้เนี่ย
จริงเหรอครับ พี่เป็นบอดี้การ์ดไง
บอดี้การ์ดไม่ต้องหล่อขนาดนี้ก็ได้
พอได้ไหมครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเป็นบอดี้การ์ดให้คุณหนูนะครับ
วันนี้
วันนี้ผมจะ
แล้วหนูต้องเรียกพี่ว่าอะไรถ้าอย่างนั้นอะ
เรียกนายก็ได้ครับ
นายโอเคว่าไงนาย
นายหรือว่าคุณหนูอยากเรียกว่าอะไรครับ ที่รัก ที่รัก ที่รัก
You and I.